สวัสดีค่ะ วันนี้ร้อยเรื่องเล่านะคะ จะมาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์เกาหลีค่ะ ถ้าพูดถึงประเทศเกาหลีแล้วนั้นนะคะ ทุกคนก็คงรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความดังของซีรีส์เกาหลี ความสวยงามของวิวที่ท่องเที่ยว ความอร่อยและอาหารการกินค่ะ วันนี้เรานะคะจะมาเล่าถึงประวัติเกาหลีกันค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ คาบสมุทรเกาหลีนะคะ เป็นดินแดนที่มีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์อย่างยาวนานเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่นะคะ เป็นดินแดนของผู้คนหลากเผ่าพันธุ์ จนกระทั่งรวมตัวกันขึ้นเป็นอาณาจักรเล็กๆค่ะ ต่อมานะคะ ถูกจีนยึดครองค่ะ และก็ได้เอกราชคืนจากจีนค่ะ คาบสมุทรเกาหลีนะคะ ประกอบด้วยนะคะ สามอาณาจักรสำคัญ ก่อนที่จะรวมตัวเป็นอาณาจักรเดียวปกครองค่ะ ด้วยราชวงศ์สองราชวงศ์ค่ะ จนถูกญี่ปุ่นยึดครองเป็นอาณานิคมจนสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ ตามมาด้วยสงครามเกาหลีนะคะ ที่ทำให้ต้องแบ่งเป็นสองประเทศในปัจจุบันค่ะ คือเกาหลีเหนือและก็เกาหลีใต้นะคะ มีความพยายามที่จะรวมประเทศทั้งสองแต่ก็ไม่สำเร็จค่ะ ยุคเผ่าและอาณาจักรโซชอนโบราณค่ะ อาณาจักรโซชอนโบราณนะคะ ในยุคแรกดินแดนบนคาบสมุทรเกาหลีประกอบด้วยผู้คนหลากหลายเผ่าพันธุ์เลยค่ะ เผ่าแรกที่ปรากฏก็คือเผ่าโซชอนโบราณนะคะ ตั้งถิ่นฐานอยู่ทางภาคเหนือค่ะ เรืองอำนาจในช่วงพศหนึ่งสี่สามถึงสองสี่สามค่ะ ส่วนเผ่าอื่นๆนะคะ ได้แก่เผ่าภูยอค่ะ อยู่บริเวณปากแม่น้ำซุงคาลีทางแมนจูเรียเหนือค่ะ เผ่าโคกูยออยู่ระหว่างแม่น้ำพม่านะคะ และแม่น้ำอัมนกค่ะ เผ่าอกจออยู่บริเวณมณฑลฮัมกยอกค่ะ เผ่าทงเยอยู่บริเวณมณฑลคังวอนค่ะ และเผ่าสามฮั่นคือมาฮั่น ชินฮั่น และพยอนฮั่นค่ะ จะอยู่บริเวณแม่น้ำฮั่นและแม่น้ำนังดงค่ะ ทางภาคใต้ของคาบสมุทรเกาหลีนะคะ ตำนานที่เป็นที่แพร่หลายเลยค่ะในประเทศเกาหลี เล่าถึงกำเนิดของชนชาติตนว่า เจ้าชายฮวางวุงค่ะ โอรสของเทพสูงสุดบนสวรรค์ ลงมาสร้างเมืองที่ภูเขาแทแบ็กค่ะ ได้แต่งงานกับหญิงที่มีกำเนิดจากหมี มีโอรสชื่อตันกุลค่ะ ต่อมานะคะ เป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรโซชอนโบราณเมื่อปี หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ค่ะ ปีก่อนพุทธศักราชดินแดนคาบสมุทรเกาหลี ตกเป็นเมืองขึ้นของจีนค่ะ เมื่อพศสี่สามสี่ค่ะ เมื่อจักรพรรดิฮั่นอู่ตี้ หรือกวนอู่ตี้ แห่งราชวงศ์ฮั่นค่ะ ได้ยกทัพเข้ายึดครองดินแดนของอาณาจักรโซชอนโบราณนะคะ และก็แบ่งเกาหลีเป็นสี่มณฑล คืออาณาจักรนางนาง ชินบอน อิมดุล และฮยองโทค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จีนปกครองมณฑลนังนังอย่างจริงจังเพียงมณฑลเดียวค่ะ มณฑลอื่นๆนะคะ จึงค่อยๆแยกตัวเป็นเอกราชค่ะ จนพศแปดห้าหกค่ะ ชนเผ่าโคกูยอได้เข้ายึดครองมณฑลนังนังค่ะ ขับไล่จีนออกไปได้สำเร็จนะคะ การตกเป็นเมืองขึ้นของจีนทำให้เกาหลีได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากจีนอย่างมากเลยค่ะ เช่นนะคะ ตัวอักษรและก็ศาสนาค่ะ ศาสนาก็จะมีพุทธและก็ศาสนาขงจื้อค่ะ ในยุคสามก๊กนะคะ เมื่อเป็นเอกราชจากจีนค่ะ ดินแดนในเกาหลีในขณะนั้นค่ะ แบ่งออกเป็นสามอาณาจักรด้วยกันก็คือ อาณาจักรโคกูยอค่ะ อยู่ทางภาคเหนือนะคะ เผ่าโคกูยอเริ่มเข้มแข็งขึ้นเมื่อราชวงศ์ฮั่นของจีนล่มสลายค่ะ และสามารถขยายอำนาจเข้ายึดครองมณฑลนังนังจากจีนได้เมื่อปีพศแปดห้าหกค่ะ อาณาจักรแพ็กเจค่ะ ชนเผ่าแพ็กเจนะคะ ซึ่งเป็นเผ่าย่อยของเผ่าพูยอที่อพยพลงใต้ค่ะ และเข้ายึดครองอาณาจักรอื่น รวมทั้งอาณาจักรเดิมของเผ่าฮั่นด้วยค่ะ ตั้งเป็นอาณาจักรเมื่อปีพศเจ็ดเจ็ดเจ็ดค่ะ อาณาจักรชินลาค่ะ อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของคาบสมุทรเกาหลีนะคะ พัฒนาขึ้นจากเผ่าซาโล แต่อาณาจักรนี้นะคะไม่เข้มแข็งมากนะคะในช่วงแรกค่ะ ได้ดำเนินนโยบายเป็นมิตรกับโคกูยอตลอด จนกระทั่งนะคะ หลังสงครามระหว่างโคกูยอกับแพ็กเจนะคะ อาณาจักรชินลาจึงเข้มแข็งขึ้นเป็นลำดับเลยค่ะ เมื่อสามารถยึดครองลุ่มแม่น้ำฮั่นได้นะคะ และก็ลุ่มแม่น้ำนักดงจากแพ็กเจได้ ยุคอาณาจักรเหนือใต้ของเกาหลีนะคะ เมื่อสิ้นสุดสมัยสามอาณาจักรนั้น อาณาจักรชินลาค่ะ ถือว่าเป็นผู้มีชัยเหนืออาณาจักรอื่นบนคาบสมุทรเกาหลีทั้งหมดเลยค่ะ ในทางประวัติศาสตร์นะคะ ถือว่ายุคสมัยนี้ อาณาจักรชินลาเป็นผู้รวบรวมแผ่นดินเกาหลี ให้เป็นผืนเดียวกันได้เป็นครั้งแรกค่ะ นับแต่ยุคสมัยดึกดำบรรพ์เป็นต้นมานะคะ จึงเรียกว่ายุคชินลารวมอาณาจักรค่ะ ช่วงยุคสมัยนี้นะคะ นับจากปีที่อาณาจักรโคกูยอและอาณาจักรแพ็กเจล่มสลายลงไปในปีพศหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งค่ะ และสืบเนื่องนะคะไปจนถึงปีพศหนึ่งสี่เจ็ดแปดค่ะ แต่อันที่จริงแล้วนะคะ อาณาจักรชินลาไม่ได้ครอบครองดินแดนทั้งหมดไว้ค่ะ ที่ควบคุมได้ทั้งหมดนั้นเพียงดินแดนทางตอนใต้เท่านั้นนะคะ แม้แต่ดินแดนของโคกูยอเดิม ชินลาก็ได้มาเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ ไม่เพียงต้องยกคาบสมุทรเกาเหลียวตงให้กับจีนนะคะ แต่ดินแดนทางเหนือจรดไปถึงแมนจูเรีย ก็ต้องตกอยู่ในการควบคุมของอาณาจักรเกิดใหม่ อีกอาณาจักรหนึ่งค่ะ ชื่อว่าอาณาจักรพันแฮค่ะ หรือเรียกว่าป๋อไห่ค่ะ ในชื่อเรียกตามภาษาจีนในยุคสมัยนี้นะคะ นักประวัติศาสตร์บางท่านนะคะ จึงจัดว่าเป็นยุคอาณาจักรเหนือใต้ของเกาหลีค่ะ ยุคสามอาณาจักรหลังค่ะ หลังจากอาณาจักรพันแฮถูกราชวงศ์เหลียวนะคะ ตีจนแตก ประชาชนก็พากันอพยพลงใต้ค่ะ มาบริเวณอาณาจักรโคกูยอเดิม แล้วเชื้อพระวงศ์ของอาณาจักรพันแฮนะคะ ก็ได้สถาปนาอาณาจักรใหม่ บริเวณอาณาจักรโคกูยอเดิม แล้วก็ให้ชื่อว่าอาณาจักรโคกูยอใหม่ค่ะ และสถาปนาตนเองนะคะ เป็นกษัตริย์พระนามว่าพระเจ้ากรุงเยค่ะ ส่วนชาวแพ็กเจนะคะ ที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรรวมชินลานะคะ ก็ได้ก่อกบฏต่ออาณาจักร มีหัวหน้าคือคยอนฮวอนค่ะ แล้วก็ไปตั้งถิ่นฐานนะคะ ที่บริเวณอาณาจักรแพ็กเจเดิมค่ะ แล้วก็ให้ชื่อว่าอาณาจักรแพ็กเจใหม่ค่ะ และสถาปนาตนเองนะคะ เป็นกษัตริย์พระนามว่าพระเจ้าคยอนฮวอนค่ะ และทำการก่อกบฏต่ออาณาจักรรวมชินลาค่ะ ทำให้ชินลาเกิดความระส่ำระสายนะคะ จึงถือเป็นยุคสามอาณาจักรยุคหลังค่ะ ยุคราชวงศ์โคยอนะคะ วังกรค่ะ มาสถาปนาตนเองเป็นกษัตริย์แทโจ แห่งราชวงศ์โคยอค่ะ เมื่อปีพศหนึ่งสี่แปดหกค่ะ อาณาจักรนี้นะคะ เจริญสูงสุดในสมัยกษัตริย์มุนจงค่ะ ยุคนี้นะคะ เป็นยุคที่ส่งเสริมพระพุทธศาสนา มีการทำสงครามกับพวกญี่ปุ่นและมองโกค่ะ ถูกจีนควบคุมในสมัยราชวงศ์หยวน จนเมื่อนะคะ อำนาจของราชวงศ์หยวนอ่อนแอลง อาณาจักรโคยอต้องพบกับปัญหาโจรสลัดญี่ปุ่นและการรุกรานของราชวงศ์หมิง ในที่สุดนะคะ ทำให้ฝ่ายทหารมีอำนาจมากขึ้น จนนำไปสู่การยึดครองอำนาจของนายพลฮีชองกเยค่ะ และสถาปนาราชวงศ์ใหม่ขึ้นเมื่อปีพศหนึ่งเก้าสามห้าค่ะ ยุคราชวงศ์โชซอนนะคะ นายพลลี ซองเก สถาปนาตนเองเป็นกษัตริย์แทโจ แห่งราชวงศ์โชซอนค่ะ ในสมัยนี้นะคะ ส่งเสริมลัทธิขงจื้อค่ะ ให้เป็นลัทธิประจำชาตินะคะ และเริ่มลดอิทธิพลของพุทธศาสนาค่ะ สมัยกษัตริย์แทจงมหาราชค่ะ ทรงประดิษฐ์อักษรฮันกึลขึ้นใช้แทนอักษรจีนค่ะ จักรวรรดิเกาหลีหรือแทฮันเจกุกนะคะ คือราชอาณาจักรโซชอนค่ะ ที่ประกาศยกสถานะของรัฐจากราชอาณาจักรเป็นจักรวรรดิค่ะ ตามพระบรมราชโองการนะคะของพระเจ้าโกจงค่ะ พร้อมกับการเปลี่ยนพระอิสริยยศนะคะ จากกษัตริย์เป็นจักรพรรดินะคะ โดยพระองค์มีพระนามว่าสมเด็จพระจักรพรรดิกวางมูแห่งจักรวรรดิเกาหลีค่ะ เพื่อให้ประเทศเอกราชจากจักรวรรดิชิงนะคะ และยกสถานะของประเทศมีความเท่าเทียมกับจักรวรรดิชิง และจักรวรรดิญี่ปุ่น แม้ว่าโดยพฤติการแล้วนะคะ สถานะของเกาหลีไม่ได้เข้าข่ายการเป็นจักรวรรดิเลยก็ตามค่ะ จนกระทั่งนะคะ ถูกจักรวรรดิญี่ปุ่นยึดครองในปีพศสองสี่ห้าสามค่ะ เกาหลีภายใต้การปกครองของญี่ปุ่นนะคะ เมื่อปีพศสองสี่ห้าสามค่ะ ญี่ปุ่นได้ผนวกเกาหลีเป็นดินแดนของตน ตามสนธิสัญญาการรวมญี่ปุ่นเกาหลีค่ะ ซึ่งสนธิสัญญานี้นะคะ เป็นที่ยอมรับของญี่ปุ่นฝ่ายเดียวค่ะ แต่ไม่เป็นที่ยอมรับของเกาหลีนะคะ เพราะถือว่าไม่มีการลงนามของกษัตริย์เกาหลีค่ะ เกาหลีถูกญี่ปุ่นปกครองนะคะ จนกระทั่งค่ะ ญี่ปุ่นเป็นฝ่ายแพ้สงครามเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปีพศสองสี่แปดแปดค่ะ ในระหว่างที่การปกครองของญี่ปุ่นนะคะ มีการสร้างระบบคมนาคมแบบตะวันตกค่ะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ เพื่อประโยชน์ในการค้าของญี่ปุ่นมากกว่าประโยชน์ของชาวเกาหลีค่ะ ญี่ปุ่นล้มล้างราชวงศ์โซชอนค่ะ ทำลายพระราชวังนะคะ ปรับปรุงระบบภาษีให้ส่งข้าวจากเกาหลีไปญี่ปุ่น ทำให้เกิดความอดอยากในเกาหลีค่ะ มีการใช้แรงงานทาสในการสร้างถนน และทำเหมืองแร่ค่ะ หลังการสวรรคตของกษัตริย์โกจงนะคะ เมื่อเดือนมกราคม ปีพศสองสี่หกหนึ่งค่ะ ด้วยยาพิษค่ะ ทำให้เกิดการเรียกร้องเอกราชทั่วประเทศเลยค่ะ เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม ปีพศสองสี่หกหนึ่งค่ะ ผลจากการลุกฮือขึ้นเรียกร้องเอกราชนะคะ ทำให้ชาวเกาหลี เจ็ดพัน คนถูกฆ่าโดยทหารและตำรวจญี่ปุ่นค่ะ ชาวคริสต์เกาหลีจำนวนมากนะคะ ถูกฆ่าหรือเผาในโบสถ์ระหว่างการเรียกร้องเอกราชค่ะ มีการจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลของเกาหลีที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนค่ะ หลังจากการเคลื่อนไหว หนึ่ง มีนาคม เพื่อต่อต้านการยึดครองของญี่ปุ่นค่ะ การลุกฮือขึ้นต่อต้านญี่ปุ่นยังคงมีต่อไปนะคะ เช่น การลุกฮือของนักศึกษาทั่วประเทศค่ะ เมื่อเดือนพฤศจิกายน ปีพศสองสี่เจ็ดสองค่ะ จนนำไปสู่การประกาศกฎอัยการศึกนะคะ เมื่อปีพศสองสี่เจ็ดสี่ค่ะ หลังจากเกิดสงครามจีนญี่ปุ่นเมื่อปีพศสองสี่แปดศูนย์ค่ะ ญี่ปุ่นพยายามลบล้างความเป็นชาติของเกาหลี การสอนประวัติศาสตร์และภาษาเกาหลีในโรงเรียนนะคะ ถูกห้าม การแสดงออกทางวัฒนธรรมนะคะ ที่เป็นเกาหลีถือเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเลยค่ะ ชาวเกาหลีถูกบังคับให้มีชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ สิ่งของมีค่าถูกนำออกไปจากเกาหลี ไปยังญี่ปุ่นค่ะ หนังสือพิมพ์นะคะ ถูกห้ามตีพิมพ์ด้วยภาษาเกาหลีค่ะ หนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะจำนวนมากค่ะ ถูกเผาทำลาย ชาวเกาหลีจำนวนมากอพยพออกจากเกาหลีไปสู่แมนจูเรียและรัสเซียค่ะ ชาวเกาหลีในแมนจูเรียนะคะ จัดตั้งขบวนการกู้เอกราชค่ะ ชื่อทุงนิบกุลค่ะ ขบวนการนี้นะคะ มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีนค่ะ ทำสงครามกองโจรนะคะ กับกองทัพญี่ปุ่น กองทัพเหล่านี้นะคะ ได้รวมตัวเป็นกองทัพปลดปล่อยเกาหลีค่ะ เมื่อราวปีพศสองสี่ แปดสาม เคลื่อนไหวในจีนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ชาวเกาหลีกว่าหมื่นคนเลยค่ะ เข้าร่วมในกองทัพปลดปล่อยประชาชนและกองทัพปฏิวัติแห่งชาติค่ะ ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ชาวเกาหลีถูกบังคับให้ร่วมมือกับญี่ปุ่น ชายชาวเกาหลีถูกเกณฑ์เข้าร่วมในกองทัพญี่ปุ่นค่ะ ผู้หญิงจากจีนและเกาหลีราวสองแสนคน ถูกส่งไปเป็นนางบำเรอของทหารญี่ปุ่นค่ะ ต่อมาสงครามเกาหลีนะคะ ทหารปีนข้ามกำแพงทะเลในอินชอน หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงค่ะ แนวโน้มของการแบ่งประเทศเริ่มปรากฏขึ้นเมื่อวันที่ แปด กันยายน ปีพศสองสี่แปดแปด เมื่อสหรัฐเข้าควบคุมภาคใต้ของคาบสมุทรเกาหลีค่ะ และโซเวียตเข้าควบคุมภาคเหนือ โดยใช้เส้นขนาน ลัติจูดเส้นรุ้งที่ สามสิบแปด องศาเป็นเส้นแบ่งค่ะ รัฐบาลชั่วคราวถูกยกเลิกนะคะ เพราะสหรัฐเห็นว่าเป็นพวกคอมมิวนิสต์ ในครั้งแรกนะคะ การแบ่งแยกนี้เป็นการชั่วคราว และจะให้เอกราชแก่เกาหลีเมื่อสี่ชาติมหาอำนาจก็คือ สหรัฐอเมริกา สหภาพโซเวียต อังกฤษ และจีนนะคะ จัดการปกครองในเกาหลีสำเร็จ ในการประชุมไคโรเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปีพศสองสี่แปดหก ได้กำหนดให้เกาหลีนะคะ เป็นชาติอิสระ และการประชุมล่าสุดที่ยันตาในเดือนกุมภาพันธ์ ปีพศสองสี่แปดแปด ค่ะ ได้ตกลงให้เกาหลีนะคะ เป็นรัฐในอารักขาของชาติมหาอำนาจสี่ชาติ ต่อมาค่ะ วันที่ เก้า สิงหาคม ปีพศสองสี่แปดแปด ค่ะ โซเวียตยกทัพจากไซบีเรียค่ะ เข้าสู่เกาหลี โดยไม่มีการต่อต้าน ญี่ปุ่นยอมแพ้เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปีพศสองสี่แปดแปด ค่ะ ในเดือนธันวาคม ปีพศสองสี่แปดแปด ได้มีการประชุมที่มอสโกนะคะ เพื่อตกลงเกี่ยวกับอนาคตของเกาหลีค่ะ โดยกำหนดให้เป็นรัฐในอารักขา ห้า ปี และรวมส่วนที่อยู่ภายใต้การควบคุมของสหรัฐและโซเวียตเข้าด้วยกันค่ะ มีการประชุมกันอีกครั้งที่กรุงโซลนะคะ แต่องค์การตั้งประเทศใหม่ยังไม่ลุล่วงค่ะ เดือนกันยายนนะคะ ปีพศสองสี่เก้าศูนย์ สหรัฐส่งปัญหาเกาหลีเข้าสู่สหประชาชาติค่ะ เพื่อให้เกาหลีเป็นรัฐเดียวที่มีเอกภาพ แต่ผลจากสงครามเย็นนะคะ ทำให้สหรัฐวางแผนคุ้มกันเกาหลีเหนือเพื่อต่อต้านคอมมิวนิสต์ ส่งผลให้เกิดการแยกประเทศค่ะ เมื่อปีพศสองสี่เก้าหนึ่งค่ะ เกิดเป็นสองประเทศนะคะ ที่มีระบบเศรษฐกิจและการปกครองต่างกันค่ะ สหประชาชาติยอมรับสาธารณรัฐเกาหลีนะคะ ก็คือเกาหลีใต้นั่นเองนะคะ เป็นตัวแทนเกาหลีในสหประชาชาติเพียงรัฐเดียวเท่านั้นค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม ปีพศสองสี่เก้าหนึ่งค่ะ สงครามเกาหลีระเบิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายนปีพศสองสี่เก้าสามค่ะ เมื่อเกาหลีเหนือนะคะ ยกทัพข้ามเส้นขนานที่ สามสิบแปด องศา บุกเข้าโจมตีเกาหลีใต้ค่ะ เป็นการยุติความพยายามในขณะนั้นนะคะ ที่จะรวมประเทศทั้งสองอย่างสันติค่ะ สงครามนะคะ ได้ดำเนินไปจนมีข้อตกลง หยุดยิงเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปีพศสองสี่เก้าหก ค่ะ ความพยายามรวมประเทศหลังสงครามนะคะ เกาหลีใต้มีความพยายามที่จะรวมประเทศอย่างสันติตั้งแต่ปีพศสองห้าหนึ่งสามค่ะ โดยเปิดการเจรจากับเกาหลีเหนืออย่างต่อเนื่องค่ะ เริ่มจากการเจรจาระหว่างสภากาชาดฝ่ายใต้กับฝ่ายเหนือนะคะ เพื่อให้ครอบครัวที่พลัดพรากระหว่างสงครามค่ะ ได้พบหน้ากัน มีการออกแถลงการณ์นะคะ ระหว่างสองประเทศเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม ปีพศสองห้าหนึ่งห้าค่ะ เพื่อยุติการกล่าวร้ายระหว่างกันนะคะ แต่การเจรจาเพื่อรวมประเทศก็ไม่ราบรื่นค่ะ ที่ประสบผลสำเร็จนะคะ มีเพียงอนุญาตให้ชาวเกาหลีทั้งสองประเทศ ข้ามเขตปลอดทหารไปมาหาสู่กันได้ค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กันยายนนะคะ ปีพศสองห้าสองแปด ค่ะ และการเจรจาเกี่ยวกับกีฬาโอลิมปิกนะคะ ปีพศสองห้าสามหนึ่ง การเจรจาเรื่องอื่นๆนะคะ ได้หยุดชะงักลงค่ะ หลังปีพศสองห้าสองเก้า ค่ะ เนื่องจากเกาหลีเหนือนะคะ ไม่พอใจเกี่ยวกับการซ้อมรบระหว่างเกาหลีใต้กับสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งถือเป็นการขัดแย้งกับการรวมชาติ เกาหลีใต้นะคะ พยายามประนีประนอมกับเกาหลีเหนือค่ะ เพื่อการเจรจานะคะ จนมีการประชุมระดับผู้นำครั้งแรกค่ะ เมื่อวันที่ สี่ กันยายน ปีพศสองห้าสามสาม ค่ะ จากนั้นนะคะ มีการประชุมต่อมาอีกหลายครั้งเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การรวมชาติของเกาหลีเหนือ ยังเป็นสิ่งที่ต้องรอคอยต่อไปจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การรวมชาติเกาหลียังเป็นสิ่งที่ต้องรอคอยต่อไปจนกระทั่งถึงปัจจุบันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประวัติศาสตร์เกาหลีค่ะ ถ้าชอบนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ